อืมอร่อยอ่ะ มันกับข้าวอะไรเนี่ย มาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ ติ๋มจะพามาทำขนมทานเล่นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบข้าวโพดนะคะ ติ๋มจะผ่านก่อนแล้วก็จะเอาไปปั่นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผ่านไปเรื่อยๆเสร็จแล้วติ๋มก็จะเอาไปปั่นแล้วก็ไปผสมกับแป้งนะคะกวางน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วติ๋มก็จะเอาไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นนะคะเนี่ยค่ะติ๋มใช้สองผักนะคะ ติ๋มจะไม่ทำเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะพื้นที่ที่ตากมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ตากกว้างก็ทำเยอะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะติ๋มจะใช้น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ แล้วก็ไปปั่นแล้วมากวางน้ำมันนะคะ มากวางกระชวนนะคะติ๋มจะกวางน้ำข้าวโพดนะคะเนี่ยค่ะ คั้นน้ำมันออกให้หมดนะคะ แล้วก็ผสมในข้าวแป้งนะคะ ผสมข้าวแป้งเสร็จแล้วก็เอาไป ต้มเป็นมังสนนะคะ เราต้องไปเคี่ยวให้แป้งสุกก่อนนะคะ ติ๋มใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ เราคั้นน้ำข้าวโพดเสร็จแล้วติ๋มจะเอาแป้งใส่แล้วนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ติ๋มจะใช้ประมาณแค่นี้นะคะ พอดีพื้นที่ติ๋มไม่ค่อยเยอะนะคะ ติ๋มจะทำทีละน้อยนะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปเลย ใส่เกลือเล็กน้อยกับผงชูรสนะคะ เพื่อนๆไม่กินผงชูรสก็ใส่เฉพาะเกลือเลยนะคะ อันนี้ผงชูรสนะคะ แล้วชิมรสดูนะคะ อย่าให้มันออกเค็มเกินไปนะคะ ออกรสจืดเล็กน้อยนะคะ นี่เกลือนะคะ ถ้ามันเค็มจนเกินไปเวลาเรามาทอดข้าวเกรียบมันจะเค็มมากนะคะ ให้มันออกรสจืดเล็กน้อยนะคะ ตีแป้งไปเลยค่ะ ถ้ามันข้นเกินไปติ๋มก็จะเอาน้ำเติมเล็กน้อยนะคะ เอาน้ำเปล่าเติมเล็กน้อยนะคะบางส่วนติ๋มเอาไปต้มแล้วนะคะ ถ้ามันไม่พอก็เติมน้ำเปล่าลงไป อันนี้ติ๋มเอาบางส่วนมาต้มรอนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราติ๋มจะเอาข้าวแป้งนี่เทกันเลยค่ะ ติ๋มจะเคี่ยวไปเรื่อยๆให้แป้งจนสุกนะคะ เราจะเอาไปราดใบตองอีกทีนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะเดี๋ยวไหม้นะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ สีเหลืองน่ากินนะเนี่ยแป้งเริ่มสุกแล้วติ๋มจะได้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ไม่เหลวจนเกินไปนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ติ๋มจะไปเทใส่ถ้วยแล้วก็ไปราดใบตองกันนะคะ อันนี้พื้นที่ที่ติ๋มจะตักนะคะเป็นรองกระดาษนะคะ มาทำกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะใบตองติ๋มทำประมาณนี้นะคะ ใส่ข้าวเกรียบลงไปเลยค่ะ วิธีทำก็ประมาณนี้นะคะ อืม มันหนาก็ออกมั่ง จริงๆเวลามันแห้งมันมันก็วางเองนะคะ ตอนเราทำรู้สึกมันหนา ได้ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะตักนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ มันจะออกหนืดๆจากข้าวแป้งกับข้าวโพดนะคะสีเหลืองทองน่ากินมากเลย ถ้าแดดร้อนแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะคะอันนี้ติ๋มทำแต่เช้าเลยตอนนี้กำลัง ประมาณแปดโมงแต่แดดยังไม่ค่อยมานะคะ ติ๋มจะทำไม่กวนเวลาแดดมาจะได้แห้งเร็วๆนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ ติ๋มจะด้วยงานเรามาด้วยนะคะ ตามติ๋มไปดูที่ตักเลยเนี่ยค่ะติ๋มช้ำได้ไม่เยอะนะคะติ๋มมันนี่ไม่ได้โรยงาเรา จะโรยเมล็ดงาเรามาด้วย น่าทานแล้วนะคะ สีเหลืองสวยงามมาก ต้นทุนไม่แพงนะคะทำขายได้นะเนี่ย ข้าวโพดติ๋มมาซื้อมาสองผักสิบห้าบาทเองนะคะ ข้าวแป้งก็ครึ่งถุงกันนะคะแต่ได้เยอะนะ ทำขายได้เนี่ย ทำกินก็อร่อยทำขายก็น่าจะได้ตังค์เยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนแห้งอีกทีนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ข้าวเกรียบแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆติ๋มจะมาดึงใบตองออกนะคะวิธีดึงก็แบบนี้นะคะไม่ยากนะคะ เวลามันกรอบก็ใจเย็นๆนะคะมันจะหักง่ายแตกง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๋มจะดึงออกเรื่อยๆนะคะ มันยังไม่ค่อยยังดีนะคะลองไปทอดดูนะว่ามันกรอบไหม เนี่ยค่ะติ๋มดึงมาได้เยอะแล้วค่ะ ลองไปทอดดูเลยค่ะทำขายก็เลยนะคะมาลองทอดดูนะคะ มันยังไม่ค่อยแห้งดีตรงกลางมันจะออกเหนียวๆหน่อยนะคะว่ามันพองไหม โอ้ ใช้ได้ พองอยู่ น่าทานนะเหลืองหงเลยค่ะ สีเหลืองทอง ข้าวเกรียบข้าวโพด ดูดิเพื่อนๆน่าทานมากเลย ขนมทานเล่นอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ ทำได้นะคะเวลาหิวเรียกว่าอยากกินตอนไหนก็มาทอดได้นะคะ ไม่ต้องมีสารกันหมดกันสีเราทำเองนะคะ ใส่ได้ลูก โอ้ มันติดกันลูกกีตอนใส่
ไม่รู้อะไร
พ่อก่อนแล้วลองไปชิมดูก่อน กรอบกรุบกรุบไหม
ที่นี่ก็แห้งนะ
นี่ค่ะลองไปดูนะคะมันกรอบแค่ไหนนะคะมาลองชิมดูนะคะเพื่อนๆโอ้ดูดิกรอบกรอบ อืม กรอบ กินข้าวโพดมาก่อนเลยหอมอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ มันกับข้าวเลยเนี่ย มาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ ชิมไปนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ